สวัสดีครับ มาพ้อกันเป็นประจำครับ กับช่องสบายสบายสไตล์ลุงอืดอาดธรรมะกับชีวิตประจำวัน อยากประสบความสำเร็จธรรมะซอยได้ คนเฮาทุกคนเนาะบ่ว่าสิประกอบอาชีพหยัง มีโอกาสประสบความสำเร็จนำกันทุกๆคน ขอแต่ว่าให้เฮามีเป้าหมายที่ชัดเจน แม่นหยังสิบอกเป้าหมายเฮาได้ธรรมะเท่านั้นซอยได้ มื้อนี้เป็นโอกาสดีอีกมื้อหนึ่งครับ ที่ได้รับเกียรติจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพิ่นอยู่ในกลุ่มของข้าราชการพนักงานลูกจ้างเนาะอยู่ในกลุ่มนี้เนาะเป้าหมายชีวิตของเพิ่นก็คือ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทางไปสู่เป้าหมายก็คือเฮ็ดจังใดจังสิประสบความสำเร็จจังสิไปถึงเป้าหมายนั้นได้ก็คือต้องกระตือรือร้นเนาะที่เฮ็ดงานแบบเช้าซ้ำเย็นซ้ำนี่ผมว่าบ่ถึงเป้าหมายแน่นอนสำหรับแขกรับเชิญของมื้อนี้สิเป็นไผไปพบกับท่านเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพูนศักดิ์เขียวคล้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นผึ้งนะครับอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนคร ครับสำหรับข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็ผมก็เป็นคนภูมิลำเนาอำเภอวานร จังหวัดสกลนครนะครับ อายุตอนนี้ก็อายุ 44 ปีนะครับ ก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จบด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ สิ่งแวดล้อม ส่วนการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับ ก็จบการศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาสถิติประยุกต์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการครูนะครับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านต้นผึ้งอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครสำหรับประวัติการทำงานนะครับ ก็บรรจุเป็นข้าราชการครูนะครับที่จังหวัดอุดรอำเภอบ้านผือนะครับ โดยเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วย ซึ่งสมัยนั้นก็เป็นครูผู้ช่วยรุ่นแรกนะครับ ในปี 2548 นะครับ บรรจุปี 48 ในเดือนตุลาคม ก็อยู่ที่นั่น 2 ปีนะครับ ก็ย้ายกลับภูมิลำเนาที่อำเภอวานรนะครับ ก็คือย้ายไปที่โรงเรียนบ้านโคกสว่างนะครับตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ก็เป็นครูสายผู้สอนอยู่นั่น 2 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายนะครับมา ใกล้บ้านยิ่งขึ้นนะครับก็คือย้ายมาที่โรงเรียนชุมชนขัวสูงสวรรค์นะครับอำเภอวานอน ก็อยู่ที่นั่นประมาณ2ปี นะครับก็มีสิทธิ์นะครับ สอบรองผู้อำนวยการนะครับโรงเรียน ในยุคนั้นที่เป็นยุคที่สปท.เปิดสอบนะครับ ไปสอบที่ส่วนกลางเป็นการสอบระดับประเทศนะครับ ผมก็สอบได้ ในอันดับที่4นะครับของสปท.นะครับ ก็ได้เลือกลงนะครับเป็น บรรจุเป็นรองผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับที่โรงหนองกรุงไทรศรีพิทยานะครับอำเภอสว่างแดนดิน นะครับ ก็อยู่ที่นั่น1ปีนะครับอยู่ที่นั่น1ปีเป็นรอง ผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนหนองกรุงไทร ศรีพิทยานะหลังจากนั้นก็เขียนย้ายนะครับมาเป็นรองผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนประจำอำเภอพังโคนก็คือโรงเรียนบ้านพังโคนจำปาสามัคคีวิทยา นะครับเป็นเวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1ปี หลังจากนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะสอบ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ ทำการสอบเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สกลนครเขต2นะซึ่งผมก็ได้ลำดับที่2ได้มา บรรจุเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนดูนะครับก็อยู่นั่นประมาณ2ปีกว่าเกือบ3ปีนะครับก็ย้ายมาที่โรงเรียนณปัจจุบันนะครับก็คือโรงเรียนบ้านต้นพึ่ง เป็นโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายการศึกษา เดียวกันนะครับก็คือศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่8นะครับอำเภอบางโคน จังหวัดสกลนครนะครับ ครับสำหรับผลงานที่เกิดขึ้นณโรงเรียนปัจจุบันก็คือโรงเรียนบ้านต้นพึ่งอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ตั้งแต่ผมที่มาอยู่นี่ก็ได้รางวัลมากมาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ซึ่งก็เกิดผลงานต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากการความร่วมมือ ของคณะครูและนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนะครับซึ่งทำงาน และพัฒนาด้านการศึกษาอย่างเข้มแข็ง รวมไปถึงชุมชน ที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่ นะจนเกิดผลงานนะครับต่างๆมากมาย นอกนั้นยังมีภาคีเครือข่ายข้างนอกอีกนะครับที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนของเรานะครับซึ่งผลงานด้านวิชาการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานด้านผู้เรียนนะครับที่ไปแข่งขันมหกรรมวิชาการระดับชาตินะครับเราก็ได้ไปทุกปี นะครับเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตไปแข่งขันระดับชาติทุกปีนะครับนักเรียนของเรา แล้วรวมไปถึงนะครับ ผลงานด้านผลสัมฤทธิ์ การทดสอบระดับชาติไม่ว่าจะเป็น NT ป .3 ONET ป .6 และม .3 นะครับเป็นอันดับต้นๆของสำนักงานเขตนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราจะเด่นในเรื่องของผลสัมฤทธิ์จากการที่เราเด่นในเรื่องผลสัมฤทธิ์ก็ส่งผลให้นะครับเราได้รับรางวัล IQA Award นะครับซึ่งเป็นรางวัลระดับสวท นะครับเป็นรางวัลที่แสดงถึงการที่โรงเรียนเรามีผลสัมฤทธิ์ระดับชาติสูงต่อเนื่องหลายปีติดต่อกันนะครับ แล้วเราก็ยังได้รางวัลนะครับ OBEC Award นะครับซึ่งได้เหรียญทอง OBEC Award นะครับทั้ง ในส่วนของที่เป็น ผู้บริหารสถานศึกษาและในส่วนของที่เป็นของสถานศึกษาด้วยนะครับ และล่าสุดนะครับเราก็ยังมีผลงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะครับในปีการศึกษา 2562 นะครับเราก็เป็นโรงเรียนเพชร นะครับเป็นโรงเรียนเดียวในจังหวัดสกลนครนะครับในปีนั้น นะครับแล้วล่าสุดนี้เราก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสกลนครนะครับ ในการ ไปแข่งขันนะครับโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติคือเราแข่งขันในระดับจังหวัดแล้วนะครับทั้ง 17 จังหวัดนี้เราเป็นที่1แล้วเราก็ไปแข่งขันต่อนะครับที่เขตสุขภาพ ที่8นะครับจังหวัดอุดรธานีซึ่งเพิ่งประกาศผลออกมานี้เราก็ได้อันดับที่2นะครับคือรองชนะเลิศของระดับเขตสุขภาพที่8นะครับนอกนั้นก็ยังมี รางวัลอื่นๆตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล สถานศึกษาปลอดภัยเราก็ได้ในระดับดีเด่นนะครับ และอื่นมากมายนะครับที่เป็นผลงานนักเรียนต่างๆนะครับครับแผนงานในอนาคตนะครับสำหรับกับผมก็ เป้าหมายของผมก็คือการพัฒนาผู้เรียนและพัฒนาโรงเรียนเราเนี่ยให้เป็นโรงเรียน คุณภาพประจำตำบลนะครับเป็นศูนย์กลางของตำบลที่ ให้ความรู้นะครับเด็กในพื้นที่ของตำบลต้นผึ้ง ผมก็จะพัฒนาโรงเรียนบ้านต้นผึ้งให้ นะครับอยู่ในแนวหน้าของสำนักงานเขตต่อไปครับผม เคล็ดลับในการทำงาน นะครับ ให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งใดๆไม่ใช่เฉพาะงานโรงเรียนงานส่วนตัวงานครอบครัวอะไรต่างๆผมยึดหลักนะครับอิทธิบาท4นะครับก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นะครับก็คือ ฉันทะ คือความพอใจดังนั้นเราต้องรักในสิ่งที่เรา ทำพอใจในสิ่งที่เราทำก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มวิริยะเข้าไปวิริยะก็คือมีความ ขยันหมั่นเพียรอุตสาหะ ทำให้งานนั้นให้มันเสร็จนะครับ จิตตะนะครับจิตตะก็คือ ความ เอาใจใส่ นะครับเอาจิตใจไปใส่ในงานนั้นทำให้รู้ว่านะครับเรานี่ มีจิตใจที่จะพัฒนางานนั้นอย่างไรนะครับก็คือเอาใจใส่ต่องานนั้นนะครับ ฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสานะครับก็คือการนึกคิดไต่ตองนะครับให้ ใช้มันสมองนะครับวางแผน นะครับ ใช้ความคิดความอ่านความเป็นเหตุเป็นผลในการพัฒนางานนั้นนะครับ อย่างละเอียดนะครับเข้าใจในเนื้องานนะครับก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม อยากฝากทุกท่านนะครับที่ได้ชม คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็คือ อยากให้ทุกท่านนี่ สู้นะครับสู้ก็คือทุกคน นะครับมีบทบาทหน้าที่ของสังคมที่แตกต่างกัน นะครับดังนั้นให้ท่านสู้และตั้งใจทำในบทบาทของตัวเองให้ดี นะครับทุกคนในชีวิตไม่มีใครที่จะ สบายโดยที่โรย ด้วยกลีบกุหลาบหรอกชีวิตคนมันต้องมีปัญหานั้นปัญหานี้แน่นอนนะครับแต่เราอย่าเป็นคนหลบหนีปัญหาสำหรับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างรางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนเรานะครับอันนี้คือรางวัล โอเบกอวอร์ดเหรียญทองนะครับเป็นของสถานศึกษานะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างโล่ IQA Award นะครับอันนี้เป็นโล่รางวัล IQA Award ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติสูงหลายปีติดต่อกันนะครับก็ Award อันนี้คือผลงาน ยุวบรรณรักษ์ โรงเรียนส่งเสริมรักการอ่านนะครับซึ่ง โรงเรียนเราเนี่ยไป เป็นตัวแทนมหกรรมวิชาการ ระดับชาติหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับปีที่แล้วก็ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางวัล การนำเสนอ IQA Award นะครับที่เราไปนำเสนอที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราได้ระดับยอดเยี่ยมนะครับที่บุรีรัมย์มานะครับโรงเรียนบ้านต้นผึ้งจะได้รับเกียรติบัตรผลสัมฤทธิ์ ทุกปีนะครับเพราะเป็นอันดับต้นๆของเขตสูงกว่าระดับชาติบ้างเป็นที่หนึ่งของจังหวัดบ้างเป็นที่หนึ่งของสำนักงานเขตบ้างนะครับอันนี้คือเกียรติบัตรทั้ง ในส่วนของโรงเรียน นักเรียน แล้วก็ของครูนะครับเกียรติบัตรอันนี้ก็ไปแข่ง วิชาการไปแข่งวิ่งมาราธอนอะไรต่างๆก็ได้ โล่ได้รางวัลกลับมานะครับไปแข่งวาดภาพด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของผู้บริหารนะครับของผู้บริหารก็คือของตัวกับผมนะครับได้เหรียญทอง โอเบกอวอร์ดนะครับระดับชาตินะครับ เมื่อปีการศึกษา 2561 นะครับตัวนี้ของโอเบกอวอร์ดนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเกียรติบัตรของครูและผู้บริหารนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ตาบ้าน วิทยาศาสตร์น้อยนะครับซึ่งเราก็ไปรับรางวัลใน เป็นของปีการศึกษา 2562 นะครับอันนี้ ก็ รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เรายังไม่ได้ไปรับรอรับโล่อยู่เช่นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรโรงเรียน สถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียน สุขบัญญัตินะซึ่งเราได้ที่2ของเขตสุขภาพที่8จังหวัดอุดรนะครับเราก็ไปรอรับรางวัลอยู่ครับผม ครับอันนี้ก็เริ่มจาก โรงอาหารนะครับเบื้องต้นเราก็ จาก ผู้มีจิตศรัทธาในหมู่บ้านคือเสี่ยต่อยนะครับเสี่ยต่อยในหมู่บ้านซึ่งเป็นเพื่อนของกับผมนี่แหละนะครับก็มาต่อเติมโรงอาหารนะครับ เป็นโครงเหล็กมุงด้วยอลูซิ่งนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับให้ขยายทำให้เด็กนักเรียนมีพื้นที่ในการรับประทานอาหารกว้างยิ่งขึ้น นะครับ ก็ดูดีขึ้นมา ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรั้วระแนงก็ได้จากชุมชนนะครับชุมชน แล้วก็ทีมอำเภอพังโคนนำโดยท่านปลัดเสถียรนะครับก็ ขอแรงนะครับทีม อำเภอมาช่วยโรงเรียนนะครับในการจัดทำรั้วระแนงส่วนไม้ระแนงนี้ก็ได้จากชุมชนนะครับชุมชนบริจาคให้นะครับรั้วระแนงทำให้ป้องกันสัตว์อันตรายไม่ว่าจะเป็นสุนัข หรือไก่นะครับ ในการรับประทานอาหารของนักเรียนนะครับส่วนข้างในก็มี นะครับมี ปูกระเบื้องนะครับอันนี้ก็ทำตามงบครับอันนี้ก็คือชุมชนคนละกล่อง2กล่องคณะครูคนละกล่อง2กล่อง นะครับแล้วให้นักการภารโรงปู เราก็มีแผนต่อไปก็คือจะต่อเติม ครับต่อเติม เวทีนะอันนี้คือทำที่ล้างจาน ให้เด็กฝึก นะครับล้างจานด้วยตัวเองแล้วก็มีโรงอาหารที่ทำประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นอาคารที่คุณครู ท่านมีจิตศรัทธานะครับคือท่านคุณครูบาลีพิชัย นะครับท่าน สนับสนุนงบประมาณทำไปทีละน้อยนะครับเป็น ท่านตั้งใจว่าจะทำเป็นเรือนอนุบาล ส่วนที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือจะเป็น ห้องน้ำนะครับเพราะเราได้รับยกย่องว่าเป็นห้องน้ำ โรงเรียนที่สวยที่สุดนะครับในจังหวัดสกลนครก็ว่าได้นะครับ ครับอันนี้คือห้องน้ำนะครับซึ่งเราก็เลียนแบบแปลนของปตท.นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระแนง ไม้ประดู่นะครับจากชุมชนบริจาคให้นะครับแต่ของปตท.จะเป็นสแตนเลสซึ่งเรามีงบประมาณไม่เพียงพอเราใช้ไม้จริง นะครับคือไม้ประดู่ แล้วก็ใช้ ปรับปรุงอะไรต่างๆให้สวยหรูนะครับ การกำหนดสัดส่วนก็ทำให้เล็กลงมากว่าปตท.นะครับแต่อาศัยความ สะอาดนะครับความสะอาดและความ เป็นโมเดิร์นหน่อยๆนะครับนี่ก็คือข้างในในส่วนข้างใน นะครับ ในส่วนข้างใน นะครับ สวยที่ระแนงไม้ประดู่แท้นะครับประดู่จริงนะครับ ก็ได้ ความอนุเคราะห์กรรมการสถานศึกษาแหละครับเป็นผู้ จัดทำให้นะครับ อันนี้ก็ นะครับ ฝั่งนี้อันนี้ก็ชุมชนต่อเติมให้นะครับ ทำไปแล้วปรากฏว่า ระแนงไม้ประดู่จะตากฝนชุมชนก็มาช่วยนะครับกรรมการสถานศึกษาก็มาช่วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ เราก็ได้ งบประมาณนะครับ จากทางต้นสังกัดนะครับทางรัฐบาลนะครับเป็นอาคาร 105/29 นะครับซึ่งเป็น สองชั้นชั้นล่างโล่งนะครับมีบันไดขึ้นสองข้าง นะครับมีจำนวน 4 ห้องเรียนนะครับซึ่งเราก็มีแผนจะทำห้องพิเศษเป็นห้องวิทยาศาสตร์ห้องคณิตศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์ในอนาคตต่อไป นะครับเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ จะต้องมีห้องพิเศษต่างๆให้ครอบคลุมในการจัดการเรียนการสอน สำหรับนักเรียนครับผม
ครับนี่ก็เป็นภูมิทัศน์โดยรวมของโรงเรียนบ้านต้นเผิงนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เรียนระดับ อนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่3ครับ นี่ก็เป็นบุคคลตัวอย่างอีกท่านหนึ่งเนาะครับ ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเอาเป็นแนวทาง เพราะว่าท่านมีความกระตือรือร้น เรียนรู้รอบรู้ มีอุดมการณ์ มีวิสัยทัศน์ และมีความรับผิดชอบสูง ผู้ที่ฮู้ธรรมะก็คือผู้ที่ฮู้ความจริง ผู้ที่ฮู้ความจริงในอาชีพที่เจ้าของเฮ็ดก่อน คือผู้ที่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จก่อน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปต่อไปผมสิมีหยังดีมาฝากเป็นประจำ อย่าลืมเข้าไป YouTube ช่องสบายๆ สไตล์ลุงอืดอาด ไปเบิ่ง ไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ